เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำพากันทำทุกๆปี เป็นงานประเพณีประจำปีบุญเดือน 3 ปู่ย่าวังยางเฮาสู่ขวัญเข้ากันมานาน ตกทอดหอดลูกหลาน สืบตำนานปู่ดีใจ ประเพณีสี่ตำบลทุกๆคนขอเชิญไปโคกสีบุญบั้งไฟเมษาไปมวลลีลี น้องโพสีวิไลองค์พระใหญ่มิ่งมงคล พร้อมกันสี่ตำบล ร่วมสวดมนต์สวดข้ามปี ยอดชาติประกาศว่าไม่น้อยหน้าในธานีบุญพเวทประจำปี บอกตรงนี้ว่ามวลลายเชิญมามวล
ข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชาวอำเภอวังยางทุกคน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญเดือน 3 อำเภอวังยาง ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้ งานประเพณีบุญเดือน 3 อำเภอวังยาง เป็นงานประเพณีสำคัญของพี่น้องชาวอำเภอวังยาง โดยที่อำเภอวังยางและสภาวัฒนธรรมอำเภอ ได้ร่วมกันจัดงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำมายาวนานกว่า 15 ปี กำหนดจัดงานในช่วงเดือน 3 ตั้งแต่วันขึ้น 1 ค่ำถึงวันขึ้น 3 ค่ำ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 มกราคม 2566 กิจกรรมสำคัญในงานประกอบด้วย พิธีบวงสรวงเจ้าปู่วิรูปักษ์ณ ศาลต้นยางใหญ่ พิธีบวงสรวงศาลปู่หมื่นปู่แสน พิธีทำบุญกองข้าว การสู่ขวัญข้าว การจัดทำซุ้มวิถีชีวิตของทุกตำบล การออกร้านจำหน่ายสินค้า และมีการจัดมหรสพรื่นเริง ได้แก่การแสดงหมอลำ การจัดการแข่งขันชกมวยไทย การแสดงรำวงชาวบ้าน การจัดงานคาวบอยไนท์ และการประกวดธิดาบุญเดือน 3 เป็นต้น
นายอำเภอทั้ง4ท่านนะครับท่านนายอำเภอวังยางนะครับท่านนายอำเภอป่าปากท่านนายอำเภอนาแกและก็ท่านนายอำเภอเรณูนครนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆแล้วก็ทางหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอวังยางท่าน กำนันทั้ง3ตำบลนะครับพี่น้องชาวอำเภอวังยางที่เคารพรักทุกท่านนะครับดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดงานบุญสาม ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของทั้ง3ตำบล นะครับได้มีการทำบุญกองข้าวนะครับซึ่งก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอำเภอวังยาง ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ช่วยกันจัดงานในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมที่ได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งมาให้กับทางอำเภอวังยาง ผมเองก็ได้จัดสรรงบประมาณมาให้กับทางอำเภอแล้วแต่ไม่พอนะครับก็ให้อบจ.ได้สนับสนุนมาให้นะครับก็ถือว่าเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีของที่นี่นะครับขอขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการในที่นี่แล้วก็บรรดาส่วนราชการที่อยู่ในอำเภอ ขอให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อย่าได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทวันนี้ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับผมนะครับพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆขอเปิดประเพณีบุญเดือน3อำเภอวังยางประจำปี 2566 ณ บัดนี้ขอให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ของทุกประการแล้วก็ขอให้การจัดงานครั้งนี้มีการสืบทอดกันต่อไปทุกๆปีแล้วก็จัดให้ยิ่งใหญ่ตลอดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับทุกท่านครับ
น้องโพศรีวิไลองค์พระใหญ่มิ่งมงคล พร้อมกันสี่ตำบลร่วมสวดมนต์สวดข้ามปี ยอดชาติประกาศว่าไม่น้อยหน้าในธานีบุญพเวทประจำปี บอกตรงนี้ว่ามวลลายเชิญมามวล มวนเด้อ ฮะโอโอนอฮะโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยยามแห่มวนแท้แท้กองเถิดเทิงฟ้อนลำแบบพื้นเมืองลายพินแคนทินแดนเฮาสู่ขวัญเข้าบุญเดือนสามเฮามีสิ่งดีงามภาคอีสานบ้านของเฮามาเด้อสู่ขวัญเขา วังยางเฮา บุญเดือนสาม